สิ่งที่ชุมชนมีเนาะก็จะเป็นพวกภูมิปัญญา สิ่งที่ทางชุมชนขาดก็คือเรื่องสื่อต้องขอบคุณทาง eisa บริษัท Thaibev ที่มาทำสื่อวิดีทัศน์ให้กับชุมชนของสวายสองเราตื้นตันใจเราดีใจครับ
คณะก็ได้ดำเนินการในแนวทางนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือให้นักศึกษาเนี่ยลงชุมชน เขาได้เรียนรู้คอนเทนต์ จากโลกของความเป็นจริง โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity เราต้องทำแล้วตอบโจทย์ของชุมชน ปลายทางหลังจากที่เราส่งมอบแล้วเห็นชัดเจนว่า ถ้าเราทำแล้วตอบโจทย์ ชาวบ้านยิ้ม ชาวบ้านบอกได้ว่าจะไปทำอะไรต่อ นี่คือความสำเร็จ ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่แค่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนที่ภูมิใจ แต่ผมว่าคนที่มาเยี่ยมเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านสวายสอแห่งนี้นะครับ
เรานำผลงานที่เราทำนะคะมามอบให้กับชาวบ้าน สื่อให้บุคคลภายนอกได้รู้ว่าทางหมู่บ้านสวายสอเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องอะไร ก็เลยอยากจะขอขอบคุณโครงการ eisa ที่มอบโอกาสตรงนี้ให้กับพวกเราได้มาลงมือทำงานจริง ๆ ได้มาเห็นการทำงานจริง ๆ จนทำมันออกมาได้สำเร็จขนาดนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน